บอย ภิษณุ คอมเมนต์ อแมนด้า โพสต์คลิปวันแม่โมเมนต์กับลูกสาว ถือเป็นเรื่องราวดีๆของคู่นี้ที่ยังคงทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีเพื่อลูกสาวสำหรับบอย ภิษณุกับอดีตภรรยาอแมนด้าที่ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งมีภาพอบอุ่นที่อแมนด้าอุ้มลูกสาวไป happy birthday บอย ภิษณุ โดยล่าสุดก็เห็นอีกหนึ่งโมเมนต์หลังจากที่อแมนด้าได้โพสต์คลิปวันแม่โมเมนต์น่ารักน่ารักกับลูกสาวน้องเฟรย่าซึ่งอแมนด้าได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า Our third Mother's Day celebrating together to you and me each one a reminder of the pure joy and gratitude I feel for gift of being your mom. แล้วก็มีบอย ภิษณุที่เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า Happy Mother Day ที่ถึงจะเป็นแคปชั่นสั้นๆแต่ก็เห็นถึงมิตรภาพดีๆที่ทั้งคู่ยังมีให้กัน